มาดูเขาลากปลา
บ้าน
ลากปลาป้า
ลงเตะไปหมด
เยอะมากอ่ะ
อวนกำลังลงเลย
แบบคนเอา เกลือมาหวานอ่ะ
หวานเกลือนั่นแหละ
ตัดแค่ครึ่งบ่อ
แต่ระหว่าง หวานเกลือบนถนนรถก็ได้
ลุ้นว่าจะได้กี่ตัน ปล่อยปลาไว้ 55,000
แค่ประมาณ 4-5 อีก10 กิโลไม่ถึงบ้านฉันหรอก
แต่เล็กๆตายเยอะ ลุ้นดูว่าจะได้กี่ตันวันนี้
คนก็รีบขับรถหนีเข้าใต้เพลิงกันหมดเลย
วนรถบุกไง
จ้าดาพนำนะ
ตั้งล้าวเลย
กระจกฉันล้าวเลย ฉันนึกว่าแตกเพราะมันล้าวอยู่แล้วอ่ะโอ้จะแตก
จ้ะ
มันตกเฉพาะที่นั่นอ่ะ มันตกที่นั่นที่อื่นไม่มี ตกแค่เขตตรงนั้นน่ะที่คน
อะไรที่เราอยู่นะที่แค่นั้นแต่ดูถูกป้าไงป้าเขาเลี้ยงปลาเล็กหรอก
จ้า
คนไม่รู้
ไอ้รู้ก็เล็กเล็ก ต้องเอาใหญ่บ้างนะป้านะ เนิน ถอยยาวเลย ยาวยาวไปเลย
ปล่อยปลาสลิดไป
ปล่อยไปกี่ตัวนะ
600หรือ700ตัวพอ
อุ้ย เอามาจากไหน600-700 ตัว
ซื้อก็มาตัวเล็กๆก็ซื้อมา
ที่พันมาสั่งพัน
ฮะ
ปลาดุกมันกินเนี่ย
ซื้อมาให้ปลาดุกซื้อมาเลี้ยงปลาดุกอ่ะ
600-700 ตัวก็ โอ้โหออกลูกก็บานเลย
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ๋อตัวเล็ก
ปลาเล็กก็ปล่อยปลา ที่ก็สั่ง
<laughs> จะลอกอ่ะ ไอตัวนั้นซะแล้ว
ไม่กล้าแล้วไอ้อย่าง
มันไม่ค่อยกล้า
ได้แต่ทำท่าไปนั่นแหละ
เอามันเอาหุ่นขู่วิ่งชนเขา
ผมก็ถอยลงมา
หุ่นขู่ ไหลมารวมแล้ว
ไม่
ไล่มารวมไล่มารวม ไล่มารวม
พูดอะไรเนี่ย
พูดอะไรเนี่ยโน้ต
เนี่ยเลี้ยงแบบนี้ดิเลี้ยงอย่างเงี้ย
ปั๊บ ไซส์อะไรถามว่าปลาอะไร ผิดถามถูก
มันขายง่ายไปมันขายง่ายป้าเลี้ยงแบบเนี้ย
เค็มย่าง
เลี้ยงแบบเนี้ยนะ
สวยมากปลา
คืออ้วน
เราหลับแล้วทีนี้ต้องเอาแบบนี้
ป้า
นะครับไล่เข้า
เรา
เรียกปลาอ้วน
มาเต็มแล้ว
ปล่อยปลาไป50,000ก็ไม่ตายตัวเล็กๆตายเยอะมาก
เตรียมจะขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวปลาได้30,000ได้ว่า
โอ้โห ปลาตั้งแต่
<laughs> ตายเยอะ
ก็ไม่รู้
คือมันอ้วนครับลุง
อืม
อ้วนมาเลี้ยงเนี่ย คือมันอ้วนเหมือนกับบ่อแรกที่อยู่ที่บ้าน ของริมเนี่ยที่ลุงเขาเป็นตัว
ตอนนี้ไล่มารวมเตรียมเอาขึ้นรถ
มัน
อันนี้ก็ดึงเขาจะปล่อย
ไล่มารวมแล้วเตรียมเอาขึ้นรถ
จะ มันเล็กแต่ปลาเขาอ้วนไงมันถึงไปได้เนี่ยป้าเลี้ยงแบบเนี้ยเลี้ยงแบบลุงยศเลี้ยงแบบเนี้ย
โอ้โห
แดงเลย
เลี้ยงเพราะว่ามัน
อืม
แดงแก้ก่อน
เลี้ยงแบบเนี้ยโอเค
แก้
ถ้าไปเลี้ยงอะไรแบบของโทษระเบิดเลยมันไปไม่ได้ป้ามันเป็นของเลย เออถ้าเราจะละเอียดเขาตามยาวแล้ว
ไม่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วป้าเลี้ยง3
อืม
เดือนนะป้าต้องเอาข้าวให้กินแล้ว ทยอยแล้ว
โอ้ไอ้นั่นมันจะเป็น
ป้าจะจับเมื่อไหร่ก็เป็นป้ามันขนาดว่ามันอ้วนพอแล้วป้าจะจับเมื่อไหร่ก็ได้ป้า
เดี๋ยว
มัน8-9 เดือนแล้วบูมันก็ไม่ขึ้นนะดิ
3 เดือนป้าต้องเลี้ยงป้าไม่ต้องเยอะหรอกเลี้ยงคน
บ่อใน
ดูวันนี้เข็นไปแม่ค้า
ไม่มากแค่นี้
โอ้โ
จะบ่นไหมว่าปลา
ป้า
หเดี๋ยวดูนะ
ผอมไหม
เราไม่ได้บังคับหรือว่าเลี้ยงของน้อยของมากแล้วแต่เรา
ตอบปากเลย
แต่อย่าเอาให้กินส่งให้เดือนไม่ได้
ปล่อยปลาได้ 55,000
ไม่เอา
อันนี้ตัดแค่ครึ่งบ่อ
ต้องให้
อะไร
ตัดแค่ครึ่งบ่อ
ความอ้วนโตเต็ม ป้าจะเดือนนี้ป้าจับป้า
กำลังไล่มารวม ไล่ออกจาก
สบายแล้ว
อวนมารวมใน
ชอบปลา ตรง
เปเพื่อจะตักรอเพื่อจะรอตักขึ้น เพื่อจะรอตักขึ้นรถ
นี่คือแล้วป้า นี่คือราคาไม่ขึ้น
เข้าแพ อันนี้แพทาง ฉะเชิงเทรามาเอา ไซส์ปลาก็น่าจะ เต็มย่าม สวยมาก
ว่าจะตบแล้ว